สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพ สีเหลืองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการตรวจคำนะครับ ซึ่งในเอกสารของเรานั้นเราอาจจะต้องการทราบว่าคำคำนี้นั้นอยู่ในเอกสารเรากี่คำนะครับ เราก็สามารถหาคำคำนี้ได้นะครับ แม้ว่า ในเอกสารของเรานั้นจะมีเนื้อความจำนวนมากก็ตามนะครับ แต่เราสามารถใช้ Microsoft Word นะครับ มาช่วยในการหาคำได้นะครับ ตัวอย่างในหัวข้อนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างกรณี paper ของผมนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 5 หน้านะครับ คราวนี้ผมอยากจะหา คำว่าวิดีโอใน paper ของผมเนี่ยนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้นะครับ เอาเมาส์นะครับ ไปคลุม ในหัวข้อที่ผมต้องการทราบนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมต้องการทราบว่าคำว่าวิดีโอนั้นอยู่ใน paper ของผมนั้นกี่คำนะครับ ผมก็ไปไฮไลท์คำว่าวิดีโอที่ผมต้องการทราบแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปกดปุ่ม Ctrl กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ และกดปุ่ม F F ที่แปลว่า fish ที่แปลว่าปลาเนี่ยนะครับ ตัว F ตัวเดียวเนี่ยครับ กด F ลงไปนะครับ มันก็จะมีคำว่าวิดีโอเป็นไฮไลท์สีเหลืองขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เห็นไหมครับ ในเอกสารของผมเนี่ย นะครับ ตั้งแต่หัวข้อเลยนะครับ จนถึง abstract นะครับ ก็มีคำว่าวิดีโอนะครับ เป็นไฮไลท์สีเหลืองขึ้นมา ตลอดทั้งหมดของ paper ของผมเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งหมดกี่คำครับ เราก็ไปดูที่มุมด้านซ้าย 40 match เนี่ยนะครับ ก็แปลว่ามี 40 คำเลยนะครับ ใน paper ของผม 5 หน้าเนี่ย มีคำว่าวิดีโออยู่ 40 คำนะครับ คราวนี้อยากจะรู้ว่าจริงหรือไม่และอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็ไปดูที่มุมด้านซ้ายนะครับ จะเห็นว่าวิดีโอคำแรกนะครับ by video and เนี่ยนะครับ เราก็ไปดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือคำนี้นั่นเองนะครับ คำว่าวิดีโอตัวแรกนะครับ ต่อไปวิดีโอตัวที่ 2 ก็อยู่ตรงคำว่า a video for teaching นะครับ เราก็เลื่อนลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ a video for teaching เห็นไหมฮะ เนื่องจากว่า paper ของผมนั้นมี 2 คอลัมน์นะครับ ดังนั้นจะต้องไล่ตั้งแต่คอลัมน์ที่ 1 ในแผ่นที่ 1 ให้เสร็จก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ from video เนี่ยนะครับ from video the เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ อยู่ในเอกสารก็ from video the ต่อไปนะครับ from video เฉยๆ ก็ตัวนี้ เห็นไหมมันก็จะไล่คำลงไปนะครับ มีทั้งหมด 40 คำนะครับ จะมีจุดบอกให้นะครับ เท่ากับ 40 จุดด้วยที่มุมด้านซ้ายนะครับ เราก็เลื่อนดูว่า คำว่าวิดีโอที่อยู่ในเอกสารของเรานั้น เราจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราก็สามารถหาคำคำนั้นได้แล้วก็แก้ไขได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผม เปลี่ยนตัวอย่างใหม่บ้างนะครับ ผมต้องการ กลับไปที่เดิมเสมือนว่าไม่เคยทำอะไรนะครับ ผมก็ออกไปนะครับ คราวนี้ผมต้องการหาคำว่า department นะครับ ผมก็เอาเมาส์ไปคลุมที่คำว่า department เนี่ยนะครับ คลุม คลุมเสร็จกด Ctrl กด F คำว่า department นั้นก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ มีทั้งหมด 3 คำนะครับ 3 คำนั้นอยู่ตรงไหนบ้างครับ อยู่ตรงต่อจากหัวเรื่องนะครับ 1 คำนะครับ แล้วเราก็ไล่ลงมาดูนะครับ department นะครับ ก็จะมีอยู่ตอนท้ายเลยนะครับ ตรงหัวข้อการแสดงความขอบคุณเนี่ยนะครับ มี department อยู่ 2 คำนะครับ ทั้งหมดใน paper นี้ก็มีทั้งหมด 3 คำนั่นเองนะครับนี่คือประโยชน์นะครับ ในการที่เราจะหาคำที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถใช้ Microsoft Word มาใช้ในการช่วยหาคำที่เราต้องการทราบได้นะครับ